อ่าสวัสดีครับ พบกับผม part สองนะครับ ก็จะมาสอน เรื่อง การครับของอีกสักนิด อ่าอันนี้ก็มีเค้กมาจากไหนก็ไม่รู้ เออ ก็ อันนี้ เดี๋ยวขอตกแต่งบ้านแป๊บ ก็อ่า อันนี้ครับก็ cobblestone wall ก็เมื่อกี้ผมก็สอนไปแล้วล่ะ อ่า ก็เดี๋ยวขอวางสวยๆ รอบๆบ้าน ก็ข้างหลังก็ไม่รู้จะวางไปเพื่ออะไร <laughs> ก็ไม่ต้องวางก็สิ้นเรื่องอ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมา ทำฟาร์ม sugar cane นี่ครับ sugar cane ไว้สำหรับทำกระดาษหรือทำน้ำตาลเพื่อในการ enchant นะครับ ก็
หืม
การปลูกก็
แล้วทำไมทานได้ด้วยเหรอ
อ้าวก็ทำหนังสือไงครับ ก็อ่า
อ๋อ
sugar cane สังเกตนะครับ จะปลูกได้เฉพาะตรงริมน้ำเท่านั้น และจะปลูกได้บนพื้นหญ้าก็ได้ จะพื้นดินก็ได้ หรือจะพื้นทรายก็ได้ อ่า ก็ไม่มีอะไรมาก อ่าอันนี้ผมก็กะจะหาขนแกะอยู่ ก็น่าเสียดายไม่เจอแกะเลย ก็ ช่างเถอะครับ ก็ตัดไม้ไปก่อน ก็
หรือว่าปลูกใต้น้ำก็ได้
เออ คุณก็สามารถอยู่ใต้น้ำก็ได้
ไอ้ปลูกใต้น้ำปลูกใต้น้ำ
ใต้น้ำอยู่ใต้น้ำเดี๋ยวก็ขอตัด birchwood ก่อนเลยกัน
ดูดิมาดูมาดู
เพราะสีมันก็สวยดี
มาดูมาดู
แป๊บนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวตัด birchwood โอเค ก็ได้ birchwood มาจำนวนหนึ่งอ่ะ คุณริปเปอร์ให้ดูเลย คุณริปเปอร์อ๋อก็ อ่ะ ตรงนั้นที่ผมบอกครับ นี่คือเคครับ ไว้สำหรับทำอิฐ
เฮ้ย
ก็การขุดก็ขุดตรงนี้ครับ
จะบิ๊ก เฮ้ยจะทำบิ๊กจะเอาบิ๊ก
เออ เออ ไว้สำหรับทำ brick <laughs> ไว้สำหรับทำ brick ก็ทางที่ดีในการแนะนำการขุด coal ควรขุดเหนือน้ำนะครับ เพราะการขุดใต้น้ำเป็นสิ่งที่เชื่องช้าและอันตรายมาก ถ้าคุณขาดอากาศหายใจ ก็ ครั้งนี้ผมก็กะจะไปหาหนังแกะ เออ
ผล
เออหนังขนแกะ ขนแกะไม่ใช่หนังแกะ เพื่อทำเตียงก็ ยังหาแกะสักตัวยังไม่เจอเลย <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ตัดไม้อย่างสบายใจ ตัดเล็กมันแรงของไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า ข้างบนไม่มีอะไรละ ก็ ขุดอย่างสบายใจ อันนี้ไม่เกี่ยวเลยเนี่ย ปุบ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 
อืม อาจมีเสียงคลื่นรบกวนหน่อย
อ่า อ่าอันนี้ อ่า อันนี้ เออ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่อง jungle ว่า jungle มันคืออะไร มันมีอะไรบ้าง jungle ก็คือ biome ชนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบต้นไม้สูง ซึ่งมันอาจจะมีอะไรอะแมวป่าเกิดอยู่ก็ได้อะเจอโคก็ขุดก่อน
จริงเหรอมันไม่ใช่แมวหรอก
แต่มันไม่ใช่แมวหรอก มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าเรานำไปเลี้ยงปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น สัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักก็คือแมว ก็เท่าที่ผมรู้จัก โอ้ยโคเยอะฮะ โอ้ยน่ารำคาญที่สุดในการขุดโค
อยู่บ้านนี้คนเดียวไง
โอเคขุดโคเรียบร้อย อ่านั่นครับนั่นก็คือแมวที่ผมบอกครับก็อย่าไปรังแกมันเลยครับมันก็คือสัตว์ชนิดหนึ่ง อ่า ก็แถวนี้ก็ไม่มีแกะเลยเว้ย ไม่มีแกะเลย อ่าอันนี้ก็คือเห็ดก็เดี๋ยวเก็บเห็ดมาก่อน ฮัลโหล อ่าคนเสียงคุณริปเปอร์ก็หายไปอีกรอบหนึ่ง เสียงคุณริปเปอร์ชอบหาย ลองใส่ก็ไม่น่าจะหลุดหรอกครับก็อาจจะไปทำธุระอะไรบางอย่างก็เห็นคอก็ยังติดอยู่ โอ้มาขอบคุณที่ออกไข่ ให้พวกเราอ่านั่นไงครับที่ผมจะบอกนั่นก็คือ cocoa bean มันก็คือเมล็ดโกโก้วิธีการปลูกก็ต้องปลูกเฉพาะมันจะเกิดเฉพาะถ้าอยากเพาะพันธุ์มันก็ต้องเพาะเฉพาะ jungle เท่านั้นนะครับอ่า ก็ขุด ก็ตัดมาก่อน ก็ jungle wood ก็ไม้ทุกชนิดก็สามารถ craft เป็น wooden plank ก็ได้นะครับก็ โอ้ตายตายตายโอ้ยังไม่ตาย <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วย อ่าก็เดี๋ยวขอกลับบ้านเดี๋ยวก่อน ก็ อืม เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคอ่าอันนี้คุณริปเปอร์ก็กลับมาแล้วครับก็ไม่มีอะไรมาก
เอาอยู่
ก็
ขี้ครับผม
หลังจากที่ผมได้ jungle wood มาอ่าจริงด้วยผมจะมา
ปอนจะฟังเพลงของปอนอยู่ทุกวันเนี่ยมันอัดคลิปของมันไม่ดันไม่ดันใส่หูฟังเองไม่เปิดลำโพงทำไมล่ะ
สอน
ก็เป็นของปอนอยู่ทุกวันเนี่ย
จุดจุด
ถามทุกวันปอนเป็นอย่างนี้ไหมล่ะ
เอ่อ เกิดอะไรขึ้นครับ
เอองั้นผมก็ซื้อแถวฝน
เกิดอะไรขึ้น
เอาแป๊บเดียวแล้วครับ
แล้วกัน
ผมก็ อ่ะผมลืมบอกเรื่องการทำกระจกไปนะครับกระจกก็ ครับ ก็เอาทรายมาเผาก็จะได้กระจกครับก็ ง่ายๆครับอ่านี้ผมจะมาเอ่อไม้ jungle wood แล้วทำ cocoa bean คุณ <laughs> แล้วคุณริปเปอร์ก็เงียบไปอีกครั้งหนึ่ง ก็เกิดเหตุอะไรก็ผมไม่ทราบครับ อ่านี่คือวิธีการเพาะ ไม้จังเอ้ยไม่ใช่ครับเพาะเพาะ cocoa bean ครับ ก็ทำนี้ครับก็ วาง jungle นี้ปุ๊บ ไม้ jungle ประมาณนี้ ปึ้ง กับ
<laughs>
อ่า ก็เพาะ
อย่าบิ๊กอย่าบิ๊กไปใช้นะเงียบ
อ่าก็วิธีการปลูกครับก็ อ้าว
นะ
วาง cocoa bean ไว้ตรง เอ่อ ตรงไม้ jungle wood อ่าก็จะได้การเพาะพันธุ์ cocoa bean ก็เดี๋ยวขออนุญาตกินอาหารก่อน
เออพ่ออยู่ห่างๆเลย
ก็ไม่รู้กันครับ ก็ ไม่ต้องมาสนใจเสียงแทรกๆครับ ก็เป็นเสียงอะไรก็ไม่รู้ครับ
โอ้ย
อ่าวันนี้ก็จะมา การหา อ่า การหา อ่านี่ครับ นี่ก็คือ วัว อันนี้ก็คือเห็ด อ่า ส่วนนี้ที่เห็นคือสลามครับ
เฮ้ยมีด้วยเหรอไม่เจอมีมี
เอ้ย สลาม เออ สลามบ้า เอ้ย จะตายแล้ว โอ้ ก็เป็นที่ประหลาดใจกันว่าทำไมสลามไปอยู่ตรงกลางน้ำ เอิ่ม
ไหน
อ้าสลามจิ๋วน่ารักเหลือเกิน เออ นั่นที่เห็นครับก็คือแร่เหล็กนะครับ ก็
เฮ้ยใช้มือตบใช้มือตบใช้มือตบสลามใช้มือตบ
ก็ไม่มีอะไรครับ
ย่า
ก็อันนี้คือเหล็กครับ ก็ขุดไปก่อนเลยครับ ไม่มีอะไรมาก
อ่าเพื่อนขุด
ก็การเหล็กก็เอาไว้สำหรับอัปเกรดอุปกรณ์หรือไม่ก็
โคตรโน่เอาไปเอาไปไปเหล็กไป
อ่ามา ก็ ไว้สำหรับอัปเกรดอุปกรณ์หรือไม่ก็ทำอ่าก็ได้อ่าผมก็ได้เจอถ้ำอ่านี่ก็คือโคขุดไป อ่าก็เจอถ้ำอีกรูหนึ่งตรงนี้
นะคะ
ก็ไม่มีอะไร ก็
มาขุดโค
เป็นถ้ำเล็กๆถ้ำหนึ่งไม่มีอะไร
เฮ้ยเสียงที่เสียงสลาม
สลามอยู่งั้นได้ไง
กระโดดยุบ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 อยู่
หรอ หาแกะก่อน
เฮ้ยถ้าเป็นแกะนี่ใช้แบบไอ้นี่ดีกว่า
อ่าอันนี้ก็คือเขาเรียกว่า
โดไฟมา
ลิลลี่แพดนะครับ ก็อันนี้เห็ดก็เก็บมาก่อน ไว้สำหรับทำซุปเห็ดอร่อยอร่อย
อย่านะมึงอย่านะ
นี่ไงสลามเจอละ
อ่า
เบลอเลย อยู่ตรงน้ำด้วย
อ่า นี่ก็ไข่ นี่ก็ไก่
แอบรายชื่อต้องแอบรายชื่อ
โอ้โห เดซี่เยอะจริงๆครับ อ่า ที่ดอกเหลืองๆนี้คือเดซี่ครับ ไปสำหรับ
อุ้ยอุ้ยสลามสลามตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ ไม่มีอะไรขึ้นในหน้าจอเลย
ตายแล้ว
ใครตาย สลามตายหรือไม่ตาย
เกือบตายเหลือสี่หลอดตบแรงมาก
อ๋อ ก็ยังไม่เจอแกะเหมือนเดิม
นั่นอุ้ยเจอ
ก็ใกล้จะมืดแล้วก็
อุ้ยไม่สลามมันเยอะจังเลยวะเนี่ย
เออทำไมสลามมาเกิดแถวนี้
บ้าเหรอสลามต้องอยู่แบบวายน้อยๆดิมาอยู่วายเยอะทำไมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
โอ้โหเหล็กเยอะเหล็กเยอะ
ผมก็ได้เจอถ้ำอีกอันหนึ่ง อย่าหลงนะ อย่าหลงนะ โอเค สรุปว่าผมยังไม่หลง ก็ ปักไฟไว้ก่อน
ได้เสียงเพลงป่ะได้เสียงเพลงป่ะ
ได้ยินเสียงอะไร
ดังป่ะดังป่ะ
ค่อนข้าง
พี่บอลเบาๆหน่อย
ว่าเลย
อ่า ก็ ความพยายามนี้ก็ยังไม่เจอแกะเหมือนเดิม ก็อดทำ <laughs> ก็อดทำเตียงนอนเหมือนเดิม ก็ไม่เป็นไร เข้าบ้านไปก่อน อ่ะ อันนี้ก็คือกระจกครับ ก็ข้างในก็เป็นบริก ก็ไว้สำหรับคราฟ อืม โอเค เก็บไม้สติ๊กไปก่อน slime ball ก็ค่อนข้างเยอะ โอ้ อันนี้ก็ไม่น่าจะใช้แล้วครับ ก็อันนี้เป็นไม้ก็เอาไปโยนทิ้งดีกว่า
ไอ้ไม้อย่าโยนทิ้งไม้อย่าโยนทิ้งเก็บไว้เป็นอาวุธสำรอง
เอ้ย อาวุธสำรอง อ่า อันนี้ก็คือบิด อันนี้ก็เป็นการเผาเหล็ก เดี๋ยวผมทำ
จะตายแล้ว มีเนื้อให้กินไหม
นี่ อ่ะ เอาไป
กินแอปเปิ้ล
แป๊บหนึ่ง ก็นี้ แล้วเอา jungle มาวางทำไม เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมกระจกมันไม่ทำเป็นอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ
กระจกแบน
เออ
ไม่เอากระจกนั้นมันก็คุ้มนะแต่กระจกนี้สวยกว่าป้องกัน monster ด้วย มันมาเอออตรงนั้นไง
อืม แป๊บนึง
มันมาเอออมาเอออ
เดี๋ยวขอทำ
โลเหล็กมาเลย
อ่ะโห ก็ ก็ไม่มีแล้วครับ part นี้ก็เดี๋ยว part หน้าจะมาลุยเหมืองกันนะครับ อ่า นี่ก็ก็ bean ก็เสร็จเรียบร้อยก็ปลูกต่อ
ตัดคลิปเลยตัดคลิปเลย ตัดคลิปแบบตอนที่แบบพวกเรากัน
อ่ะ ก็ อันนี้เดี๋ยวชม part หน้าเราจะมาลุยเหมืองกันนะสำหรับ part นี้ก็จบลงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ฟิน
โอ้กำกำกำเผลอเล่นจอใหญ่